น้องง่วง lumin รถเล็กขี่ในเมือง แล้วถ้าจะขี่ไปต่างจังหวัดออกนอกเมืองล่ะจะเป็นยังไงพิษณุโลกมุ่งตรงสู่กรุงเทพใช้เวลาเดินทางเกือบ
พิษ
8 ชั่วโมง กับค่าไฟ 200 กว่าบาท คุ้มกันไหมวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เช้าวันใหม่ที่แสนสดใสรถง่วงน้อยก็พร้อมเดินทางตอนแรกผมก็ตั้งใจจะใช้รถน้ำมันเดินทางตามปกติ
ตอน
แต่ว่ามีน้องมาคอมเมนต์อยากให้ผมลองเอาเจ้าง่วงทริปทางไกลผมก็ด้วยความมั่นใจแหละครับจะขับไปให้ดูก่อนอื่นขอเอาน้องหมาไปฝากเลี้ยงก่อนให้พาไปด้วยก็คงไม่ไหวครับซนเกินเริ่มต้นทริปพิษณุโลกไปกรุงเทพจุดสิ้นสุดที่เยาวราชระยะทางประมาณ
ติ ขี่ ผม ก่อน จะให้ เริ่ม
365 กิโล เริ่มเดินทาง 11 โมงมาถึงจุดพักแรกนครสวรรค์น้องเริ่มง่วงลืมตาได้
น้อง
27%ต้องชาร์จแบตกันก่อน แต่ว่านี่คือการชาร์จแบตครั้งแรกไอเราก็ไม่รู้เรื่องและไม่เคยหาข้อมูลมาก่อน นึกว่าจะเข้าไปจ้ำเหมือนปั๊มน้ำมันได้เลยเพิ่งได้รู้นี่แหละว่า
ก็
station ของค่ายนี้ต้องจองมาก่อน เลยต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ชาร์จครั้งแรก
ชัด
30 นาทีระหว่างนั้นก็แวะกินข้าวเข้าห้องน้ำดื่มน้ำปัสสาวะได้แบตเตอรี่มา 83%ค่าไฟหมดไม่ถึง100
ค่า
oh my god ช็อกมากไปกันต่อได้อีกพักใหญ่ใกล้ถึงอ่างทองน้องง่วงเหลือ
ไป
41%ต้องได้เวลาเตรียมหาที่ชาร์จแล้วจริงๆก็ไปได้อีก100กว่าโลนะครับแต่ว่าเดินทางครั้งแรกผมไม่เสี่ยงดีกว่าเลยจอดแวะชาร์จที่สิงห์บุรีเวลา4โมงครึ่งรอบนี้ว่าจะชาร์จให้ได้สัก
จริง เลย รอบ
90%แล้วค่อยไปต่อขี่รถรุ่นนี้ทางไกลต้องใจเย็นครับผมก็โชคดีมากได้ดูพระอาทิตย์ตกดินที่ปั๊มเป็นอะไรที่สวยมากจริงๆผ่านไป1ชั่วโมงได้แบตเตอรี่มาแล้ว
ขี่ เป็น
90% รอบนี้ก็ชาร์จไป112
รอบ
บาทถูกมากน่าจะไปถึงกรุงเทพอย่างว่าครับน้องง่วงวิ่งได้300กิโลจะเดินทางไกลหรือไปไหนก็ต้องวางแผนให้ดีครับจะได้ไม่เสียเวลาถามว่าใช้งานได้ไหมส่วนตัวผมก็ว่าน้องง่วงพาไปได้ทุกที่แหละครับอาจจะมีข้อจำกัดหน่อยก็แล้วแต่ความสะดวกของเราความเร็ว100นิดๆผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับรถคันเล็กๆแบบนี้ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับกรุงเทพเมืองใหญ่ที่หมายเยาวราชเพราะอยากมากินกระเพาะปลามาถึงก็ปลาไป2
ถูก ก็ ถาม ครับ ความ ใน ที่
ทุ่มเลยครับแอบง่วงนิดนึงไม่ใช่รถนะคนได้ดื่มน้ำมะพร้าวเยาวราชไปหนึ่งปื้ดชื่นใจมากๆนี่เลยครับกระเพาะปลาที่ผมอยากกินมานานอร่อยเวอร์ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับไปชาร์จแบตกันต่อจะได้เป็นการวางแผนเดินทางกลับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรติดขัดขอหลับมาในรถนี่แหละครับระหว่างรอไฟเต็มเอกเอกเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสบอกเลยครับว่าน้องง่วงขับในเมืองโคตรดีทางเล็กๆแคบๆไปได้หมดทุกซอกทุกมุมที่จอดก็ง่ายก่อนกลับผมก็แวะไปนวดหัวทำทรีทเมนต์จะได้ผ่อนคลายเวลาขับรถจากกรุงเทพบ่าย3รอบนี้ผมปรับตัวได้แล้วมาถึงสิงห์บุรีแบตเหลือ
ก็ ภาร จะ ขอ เอก หา ก่อน
30%ที่ทำเป็นแล้วก็คือการจองไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลาแบบ
จัด
double ไปเลยครับจอง2ช่วงเวลาเอาให้แบตเต็มกันไปเลยตั้งใจว่าจะชาร์จแค่ครั้งเดียวแล้วก็วิ่งยาวถึงพิษณุโลกไปได้275กิโลเมตรแต่บ้านผมแค่228กิโลเมตรเองลุ้นกันว่าจะถึงไหมถ้าไม่ถึงก็คงต้องขึ้นยานแม่ที่ถ่ายคลิปก็เจอเพื่อนร่วมทางเพิ่งออกรถมาใหม่
ระหว่าง
มาจากกรุงเทพครับ จะไปกำแพงเพชรครับ
เพิ่งรับรถเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งรับรถครับวันนี้เลยครับ
ใหม่ๆเลยเพิ่งชาร์จครั้งแรกเลยไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับยังทำไม่เป็นเลย
<laughs> ขับดีไหมครับคันนี้ครับ
ขับดีก็ใช้ได้นะ มันก็ประหยัดดีแต่ถ้าเราไม่เหยียบเยอะ
โอ้ครับ ครับอันนี้ BYD
ใช้ได้ BYD M6 ครับ
M6 ใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ก็ใช้
ใช้ดีไหมครับวันแรก
วันแรก เคยขับของคนอื่นก็โอเคใช้ได้ดี
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ